ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้เราก็จะพาไปเที่ยวกันอีกแล้วนะทุกคน เออ ซึ่งสถานที่ตอนนี้อ่ะ ถ้าใครอ่ะที่เคยดูคลิปเราก่อนหน้าเนี่ย ก็คืออาจจะคุ้นเคย เพราะเราพามาเที่ยวที่เมืองมิยาซากินะ ซึ่งที่เราอยู่ที่นี่นะ ก็คือทาคาชิโฮ เฮ้ย คือแบบ ครั้งเนี้ยเรามาเรามั่นใจมากว่าเราต้องได้นั่งเรือเว้ย เออ เพราะว่าครั้งที่แล้วที่เรามาใช่ไหม ด้วยความที่แบบฝนมันตกในวันก่อนหน้านั้น เราก็ทำให้น้ำเชี่ยว เออทำให้เราแบบไม่ได้นั่งเรือ แต่วันนี้เรือเปิดแล้วจ้า เออ ซึ่งแบบเราก็ได้ไปซื้ออ่าตั๋วสำหรับที่จะไปนั่งเรือแล้วนะ แล้วต้องใช้เวลารอประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง เออ เพราะว่าคนอ่ะเยอะมาก เออ แล้วตอนนี้ก็คือแบบ เราก็เลยจะมาเดินเล่นถ่ายรูปรอก่อนอะไรอย่างเงี้ย เออ ประมาณชั่วโมงครึ่งเนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปนั่งเรือกัน เฮ้ย คือตื่นเต้นมาก เออ เพราะว่าแบบเป็นสิ่งที่แบบมันเหมือนว่ามันยังติดอยู่อะ เออ ว่าเราอยากจะต้องมาพายเรือให้ได้นะ อะไรที่นี่อะไรเงี้ย เออ จนวันนี้เราก็ได้มาพายเรือแล้วทุกคน แต่ว่าเราก็ต้องลุ้นอีกทีนึงนะว่าในอีกหนึ่งชั่วโมงครึ่งเนี่ย ฝนจะไม่ตก เออ ซึ่งถ้าฝนตกอะเราก็จะอดพายเรืออีก แล้วเดี๋ยวตอนนี้เราก็ไปเดินเล่นถ่ายรูปชมวิวกันดีกว่า
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. You've got no makeup. How do you look so fine? Bless up, bless up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second.
ปลอมริบบิ้นหน้าล็อกอ้อ
อะไรอะ
Stay a minute,
อ่า
แล้วชื่อก็เขียนผิดด้วยอะ
รัดให้แน่นๆให้แบบแกะไม่ออก
ใช่
Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time in the bathtub. We don't gotta rush, no. Never gonna rush, no. My life's in a slow-mo, always in a slow-mo. I still show up on time. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I This moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second.
ตอนนี้เนาะก็เป็นเวลาบ่ายสามโมงแล้ว แต่ว่ายังไม่ถึงเวลาที่เราจะต้องไปพายเรือ เออ แต่ที่อ่าจุดรับอ่ะ จุดรับซื้อตั๋วอะไรเงี้ยเขาได้ปิดบริการไปแล้วเนาะ เออสำหรับใครที่มาตอนนี้แล้วก็จะมาซื้อตั๋วก็คือไม่สามารถได้พายเรือแล้ว เออ ซึ่งมันเจ็บปวดกว่า ถ้าสมมติมาถึงแล้วแบบมันปิดอีกนะ เออ ซึ่งถือว่าเราโชคดีมาก เพราะว่าเรามาถึงแบบ เวลาสูสีเลยอะเออ ที่มันจะปิด เออ แล้วเดี๋ยวตอนนี้เราพูดถึงเรื่องราคาเนาะ เออ เมื่อกี้ไปแอบถ่ายรูปที่ป้ายมาละ ซึ่งมันแบ่งเป็น pattern หลายแบบมาก เดี๋ยวเราก็จะขึ้นรายละเอียดไว้ให้ละกันเนาะ เออ ไงทุกคนก็ลองดูกันละกันนะ เย้ แล้วตอนนี้เราก็ได้นั่งเรือแล้ว แต่
ดูให้ด้วยชนปะเนี่ย
คือ
ที่มองไม่เห็น
ไม่ได้ ไปตรงไปตรงไป
ฮะ
อ่าตรงค่ะตรง แต่คือแบบมันไม่ง่ายเลยในการพายเรือแล้วคือเขาก็ไม่ได้สอนเราด้วยอ่ะ แล้วคือตอนแรกใช่ไหมเราก็นั่งผิดเว้ยเราดันไปนั่งที่สำหรับคนพายเว้ยแล้วคือเราก็พายไม่ได้ เออแล้วพี่ปอมก็คือนั่งตรงที่เป็นคนนั่งแล้วคือต้องมาพายมันก็ไม่ถนัดเอ้ยระวังน้ำตกว้า
โดนแล้วโดนแล้ว
ว้าโดนแล้วโดนแล้วโดนน้ำแล้ว ว้าว เฮ้ยเราโดนน้ำตกแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึง
คือแบบพี่คนนั่งพายอ่ะก็คือก็ต้องนั่งหันหลังด้วยแล้วคือเรือมันไปด้านหน้าใช่ป่ะแต่คนพายนั่งหันหลังเออแล้วคือมันเขาก็จะไม่เห็นทางไงเราก็เลยต้องเป็นคนบอกทางเขาด้วยว่าให้ตรงซ้ายขวา เดี๋ยวเราไปดูคนพายกัน เฮ้ยใกล้ถึงแล้ว
เดี๋ยวไปทางซ้ายหน่อยใช่ไหม
เออเออขวานิดนึง
มองไม่เห็น
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไปอย่างเงี้ยเหรอ
ไปทาง
ประมาณเนี้ยเหรอ
ซ้ายนิดนึง เดี๋ยวมันจะชนโขดหินค่ะซ้ายนิดนึง จะชนแล้วจะชนแล้ว
เออโอเคพอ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  เบรกเบรกเบรก
นี่ตอนนี้เรามาใกล้น้ำตกมากๆทุกคนดูด้านหลัง ใกล้มากเดี๋ยวเราจะหามุมถ่ายรูปกันก่อนเนาะ
ไม่ได้เหรอมุมนี้ได้ป่าวะยากเหรอวะ
น่าจะได้แต่อย่าขยับเยอะนะเดี๋ยวมันฟัง
ได้ปะ
แป๊บนึงขอดูในนี้หน่อย
ผมเริ่มหายแห้งยัง
ไอ้ ยา
ผมเริ่มหายแห้งยัง
ฮะ หาแล้วเอ้ยมุมนี้สวยมากแต่ว่าดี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 ด
เพราะเราคือนักเดินเรือ
ี จ้า
เมื่อสิบปีที่แล้ว
เออ ตอนนี้เรือติดจ้า
ที่แบบปี
ติดกันหมดดูดิ ไปไหนกันไม่ได้เลย ติดกันหมดเราไปติดเราใช่ไหมแล้วมีคันหลังเนาะแล้วก็มีคันต่อไปอีก ออกก็ไม่ได้อ่ะ คือจะถ่ายรูปก็ถ่ายไม่ได้
อืม
มาถึงจุดไฮไลท์แล้วและและตรงนี้เองก็เป็นจุดที่เรา ฝันไว้ว่าเราอยากจะมาพาย <laughs> ในที่สุด mission เราก็ complete คือสวยมากแล้วโชคดีตรงที่ว่าเราอะ มาในรอบเย็นๆแล้ว มันก็เลยเหมือนแบบไม่มีใครมาต่อคิวเราแล้วอะเออจริงๆเขาให้พายแค่แบบสามสิบนาทีแต่คือตอนเนี้ยเราเกินแล้วอะน่าจะเกือบชั่วโมงนึงแล้วอะ นานมาก
ขึ้นไปอาจจะโดนปรับสักสามหมื่นเยน
เออแต่ก็ไม่มีใครมาเรียกเรานะหรือว่าเขามาเรียกเราไม่ได้ก็ไม่รู้ สวยมากแต่ทุกคนก็คือแบบพายเรือแล้วก็คือแบบชนกันไปชนกันมาทุกคนก็จะแบบช่วยกันผลักเรือกันไปอะไรอย่างเงี้ยเออสนุกเนี่ย ไปแล้วเดี๋ยวตอนนี้เราจะเอาเรือไปคืนกันแล้ว
เป็ดมาน้องเป็ดมาเล่นกับน้องเป็ดเร็วเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยน้องเป็ดน้องเป็ด น่ารัก
บายบายไปไปนะแก ไป
ไประวัง
โอเคไป
ไปแล้วเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะเดี๋ยวเราเรือไปคืนแล้ว
ครับบายบาย
บาย กำลังจะเอาเรือไปคืนแล้ว เอ้ยอากาศเย็นสบายมากไม่ร้อนด้วยเออกำลังตอนเย็นพอดีเออแล้วก็เนี่ยตอนแรกนะเห็นไกลๆนึกว่าเขาแบบเฮ้ยทำไมไม่ให้ใส่ชูชีพทำไมไม่มีอะไรป้องกันเลยเผื่อแบบเรือคว่ำอะไรเงี้ยที่ไหนได้นะเขามีอันเนี้ย เป็นแบบที่รัดเอวอะคล้ายๆแบบชูชูคล้ายๆชูชีพเหรอ
แม่กูเพิ่ง มาพายชิดตอน
เออคล้ายๆชูชีพแบบไว้รัดเอวให้เราอยู่ในระดับหนึ่งเนาะเพราะว่า คิดว่าถ้าเขาให้เราใส่ชูชีพอะเวลาถ่ายรูปมามันอาจจะไม่สวยเท่าไหร่เราคิดว่าอย่างนั้นนะเขาเลยให้ใส่แค่แบบรัดเอวเฉยๆเพราะถ่ายรูปมันก็จะเห็นแค่ครึ่งตัวใช่ป่ะเออซึ่งมันเป็นความคิดที่ดีมากแล้วตอนนี้เราก็กำลังจะเอาเรือไปคืนแล้วซึ่งพี่ปอมอะพายคล่องแล้ว
เออเออเออ แล้วเดี๋ยวนะ โอเค ดี
เบิร์ดจำเบิร์ดจำเบิร์ดจำเบิร์ดเบิร์ดจำเบิร์ดจำเบิร์ดจำเบิร์ดเบิร์ดจำเบิร์ดจำเบิร์ดจำเบิร์ด
お願いします。
Wait a minute.